สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ผมสั่งเมล็ดกระท่อมไปนะครับ จะเอามาเพาะนะครับ ผมสั่งพันธุ์โพทองไปสองนะครับ โพทองสองเหรียญทองสองกั้งแดงหนึ่งก้านแดงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเพาะนะครับ ผมจะเพาะเมล็ดครับ สั่งมาจาก Shopee ครับเขาก็ห่อมาดีนะครับ ห้าสิบสี่สิบเก้าบาทก็ถือว่าพอได้ครับ ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูก แต่ขอให้เป็นโพทองแท้เหรียญทองแท้กั้งแท้แดงแท้ก็แค่นี้ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเพาะเมล็ดครับ เนี่ยครับ ผมต้องเอาผมไม่มีพื้นที่เลยครับ ไม่มีพื้นที่ให้เพาะเมล็ดหรือ หรือโรงเรือนที่มีหลังคาครับ ช่วงนี้ฤดูฝนด้วยครับ เนี่ยผมต้องรื้อคันเบ็ดนี้ครับ ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนครับ แล้วก็จะเอาเพาะเมล็ดมาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ยขี้วัวครับช่วงนี้แดดมันไม่ค่อยมีครับขี้วัวซื้อมานานแล้วครับ แต่มันเปียกก็เลยเอามากระจายเพื่อตากแดดให้มันแห้งครับ ขี้วัวต้องใช้ขี้วัวแห้งนะครับ ไม่ควรใช้ขี้วัวเปียกไอ้พวกนั้นก็คือดินครับ ดินที่ผมไปขุดมาจากริมคลองบ้าง เป็นดินเหนียวบ้าง เป็นดิน หน้าดินแบบยังไง บนควนนะครับ ดินป่ายางผสมดินเหนียวนิดๆดินลูกรังนิดๆครับนั่นแหละครับ ในกระสอบที่ปิดอยู่ครับ อันนี้ขี้วัวทั้งหมดครับ ก็โน่นครับดิน เป็นดินเหนียวลูกรังครับ ผมร่อนมาเฉพาะเมล็ดลองดูครับ นั่นขี้วัวอีกครับบนสังกะสี เนี่ยครับ คือผมลำบากนิดนึงครับ ที่ดินมันไม่มีครับ มีไม่พอที่จะทำโรงเรือนครับ ฤดูฝนลำบากนะครับ เพราะเมล็ดชำตอก็แล้วแต่ก็ระวังกันด้วยนะครับ เพราะเมล็ดควรมีหลังคานะครับ ควรมีหลังคากันฝนให้มันนะครับ ต้องมีหลังคาครับ และและก็มีแสงนะครับ ถ้าโดนแดดได้ก็ให้โดนแดดเฉพาะเจ็ดแปดโมงเก้าโมงไม่เกินนั้นนะครับ หลังจากนั้นห้ามให้โดนเด็ดขาดนะครับ เนี่ยครับผมลำบากมากครับ ที่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเพราะผมไม่มีโรงเรือนครับ เวลาฝนตก แดดหยุด แดดเพิ่งออกได้แค่สองสองวันนี้เองครับ และผมสั่งตอกระทุ่มไปแล้วนะครับ จากชลบุรีห้าสิบตอครับ สั่งไปแล้วห้าสิบตอ ถ้ารอบหน้ารอบนี้ผ่านผมก็จะสั่งเพิ่มอีกร้อยตอครับรอบหน้า สั่งไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องชำไว้ก่อนอย่างน้อยๆแล้วครับสามอาทิตย์กว่าจะได้เสียบยอดนะครับ แต่ยอดผมก็ต้องไปหาซื้ออีกครับ เพราะผมไม่มีต้นใหญ่ครับ เพื่อนๆดูกินมาสิบหกสิบเจ็ดปีครับ แต่ไม่มีต้นใหญ่ บ้านผมปลูกไม่ได้ต้นเท่าไม้เสียบลูกชิ้นก็จับครับแสนห้านะครับ รับประกันปรับก็ประมาณห้าพันครับ ไม่ไม่มีใครกล้าปลูกครับมันโค่นหมดของผมยี่สิบสามต้นต้นใหญ่มันก็เอาไปหมดครับ ขอไว้ต้นเดียวมันยังไม่ให้เลยครับ นี่ครับเพื่อนๆนะครับผมไม่มีโรงเรือนครับที่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวชำตอผมก็ชำไว้ตรงนี้ครับไม่เป็นไรครับโดนฝนได้แต่พยายามหาอะไรซิลิโคนหรือปูนแดงปูนทาหน้ายางปิดหัวตอหน่อยครับเดี๋ยวน้ำมันเข้าหัวตอมันจะเปื่อยครับ ถ้าตอยาวไม่เป็นไรครับเราบั่นทิ้งได้แต่ถ้าตอสั้นๆนี่ก็ระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวพอเราตัดมันสั้นไปอีกครับ เพราะทุกครั้งการเสียบต้องปาดหัวตอให้สดที่สุดเพื่อให้มันได้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เนี่ยครับมีอยู่แค่นี้ครับที่ดินบ้านผม เนี่ยครับ ใครจะเอาบ้างครับไอ้นี้เป็น พวกนี้ว่าไอ้อะไรว่าไอ้ ลืมอีกแล้วครับเศรษฐีไหมครับนี่ อันนี้เป็นไอ้อะไรเขาเรียก พญาจงอางครับ ใครจะเอาเสียค่าส่งผมส่งให้เลยครับผมไม่รู้จะไว้ทำไมครับผมต้องขยายพื้นที่นะครับ เพื่อปลูกกระท่อมนะครับ หลังบ้านนี่ปลูกไม่ได้เลยครับมันล่มครับ ดูเลยครับล่มยางครับล่มป่ายางครับ ผมต้องเอาคิตติน่านะครับนี่ผมขุดไปเยอะแล้วนะครับต้นมะเขือค่อยตรงนี้มีอยู่ ทั้งหมดกี่ต้นวันนั้นหกต้นผมขุดไปหมดแล้วนะครับนี่คือต้นโหระพาใบลา นี่คือต้นคิตติน่าผมต้องขุดออกหมดเลยครับขุดออกหมดทุกต้นครับ เพื่อขยับขยายพื้นที่เพื่อปลูกกระท่อมครับเพราะผมไม่มีที่ดินครับ ที่ดินไม่เพียงพอครับแล้วก็ต้นจันผาบางต้นก็ต้องเอาออกครับ นี่ วาสนาก็ต้องขุดออกหมดครับเพื่อปลูกกระท่อมแทนครับ เพื่อนๆจะปลูกนะครับผมแนะนำถ้ามีดินน้อยๆจริงๆนะครับ ให้ปลูกชิดสุดได้ไม่ต่ำกว่าสองเมตรห้านะครับถ้ามีดินเยอะๆก็ สี่เมตร ห้าสิบห้าเมตร สวยเลยครับสี่เมตรไม่ควรต่ำกว่าสี่เมตรนะครับมีดินเยอะๆ แล้วทำไมผมไม่มีที่ดิน แล้วทำไมผมถึงเพาะเมล็ดบ้างเสียบ เสียบยอดบ้างผมไม่ได้คิดจะทำขายครับผมผมคิดจะทำปลูกครับผมว่าจะปลูกสักสี่ห้าสิบต้น ทำไมครับเพราะนั่นนะครับ จากขนำหลังนั้นไปโน้นนะครับยอดยางนะครับมันเป็นที่ดินของผมครับที่ดินที่ผมขายไปเมื่อสามเดือนที่แล้วครับ ก็เลยคิดว่าจะปลูกตรงนั้นเลยครับแต่เจอพิษโควิด หลังจากปลดล็อกเนี่ยครับสองเดือนสองเดือนครับไม่ใช่สามเดือนขายไปครับเพราะว่า งานการไม่ได้ทำครับเจอพิษโควิด ผมก็มีลูกเมีย ที่ต้องรับผิดชอบ ค่าน้ำค่าคอยใช้จ่ายแต่ละวันครับไม่มีเงินครับเพราะว่าเจอพิษโควิด หนักมากครับ นั่นแหละครับก็เลยขายไปครับก็เลยไม่มีที่ดินให้ปลูกผมก็เลยต้องมาขยับขยายพื้นที่ข้างบ้านครับเพื่อปลูก ต้องขุดต้นไม้ที่ผมชอบออกหมดครับเนี่ยครับไม่ได้ดับเลยครับ ผมชอบที่สุดคือคือพวกจันผาเล็กผาแดงผากลางประมาณนี้ครับ นี่คือจันผาทั้งหมดนะครับนี่คือผาผาหอมครับ ในการเพาะเมล็ดนะครับ เพื่อนๆควร ให้มีหลังคานะครับ ควรให้มีหลังคาด้วยนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าไม่มีไม่ใช่หน้าฝนคุมสเลมหนาๆก็ได้แล้วครับ ถ้าเป็นระบบระบบปิดก็ไม่ค่อยเป็นไรครับ เพราะมันมีถุงซีลอยู่ แต่ถ้าระบบเปิดนะครับ ไม่ควรตั้งที่กลางแจ้งหรือที่คุมสเลมนะครับ ระบบปิดนะครับ ช่วงนี้ฤดูฝนครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ถ้ามันโดนฝนนะครับ ระบบปิดไม่เป็นไรนะครับ เพราะมันมีพลาสติกกันอยู่ แต่ถ้าระบบเปิดนะครับ หนึ่ง เมล็ดฝนเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ต้นกล้าประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ เจอเม็ดฝนเม็ดเท่านี้เข้าไปนะครับ เหมือนระเบิดลงอะครับ ตุ้มหักได้ครับ แล้วก็สามารถเปื่อยได้ครับ เน่าได้ครับ ก็ควรจะมีโรงเรือนนะครับ หรือมีตรงไหนก็ได้ครับที่ฝนตกแล้วไม่โดน แต่ว่า โดนแดดที่มีแสงครับ คือมีแสงแต่ไม่โดนฝน โดนแดดได้เฉพาะ เจ็ดแปดโมงเช้าก็แค่นั้นแหละครับ หลังจากนั้นไม่ควรให้โดนนะครับ เนี่ยครับที่เพาะๆนี่คือผมจะปลูกครับ ไปปลูกตรงโน้นครับ ปลูกทั้งหมดนะครับ แต่มาเจอปัญหานั่นแหละครับ ก็เลยขายที่ดิน ผมก็เลยปลูกได้รอบบ้านไม่เกินสิบ สิบสองต้นครับ นั่นต้นมะเหมี่ยวต้นมะยมก็ต้องเอาออก เพื่อปลูกกระท่อมครับ แต่ผมที่จำกัดจริงๆ ผมจะปลูกประมาณสองเมตรห้าครับ คืออยากปลูกให้ได้หลายต้นที่สุดนะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับ สี่เมตร ขึ้นไปนะครับ ดีที่สุดครับ เวลามันโตขึ้นมากิ่งก้านสาขามันจะไปพาดกัน แล้วก็จะทำให้กิ่งที่ไม่ไม่โดนแดดจะไม่โตและก็แตกช้าครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกสองวันต่อน่าจะถึงมาครับ โอนตังไปแล้วครับ เขาไม่เก็บเงินปลายทางครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ โอ้ยมืด สวัสดีครับ